นี่ว่าแก้วเขมิ้นนั่น
เออไปถามเอาจังหน่อย
แก้วเขมิ้น
ไปซับ
มะม่วงส้มมะม่วงส้ม แก้วเขมิ้นแก้วเขมิ้น โอ้ปีนี้คือ ดกดีแต่ละ อุ้ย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 
แดงมดแดง
มดแดงมดแดง
สวยค่ะสวย นี่เลยห้องนี่
มา
อ้อยถ้าจะ
โอ้เก็บมะม่วงพี่น้อง มาครับมาครับเอามะม่วงไปกินส้มพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ อุ้มใหญ่แต่ละ มดแดงก่อยแล้ววะ
เอาแม่ละ
โอ้ถึงทั้งยอดพุ่น โอ้ยกากสากอยู่พุ่น
หลายม้วนเถอะม้วนข้างบนเอาไว้
โอ้เอาข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน มองคนบ่ค่อยยื้อ
โอ้ยนี่นี่นี่ห้องมัน
คนยื้อบ่ถึงนี่
นี่ นี่แจ้งละ
โอ้ยกินคือหมองปลาเนาะ
กินมองปลามันหอมจ้ะ
มันหอม หอมหอม
แซ่บหลายกินผมแซ่บหลาย
นั่นนั่นนั่น
กินเปรี้ยวกินส้มกับแจ่ว
ก็หอม
นั่น
โอ้เด็ดทงไงนะครับเนี่ย
ผมก็หอมม่วงๆมันเบาเนาะ จังหวะ
เรียกพวกหนึ่งเนี่ยโอ้
อย่างว่าน้อย
อยู่ซะก่อน เอาละ
ก็
โอ้
ผมไม่เก็บอยู่ดอก
หลายบ่
ขมิ้นนี่ เกี่ยวขมิ้นนี่จ้ะ
โอ้
ตรงนี้เอาสองหน่วยไง
เอาคนมากัน โจรอยู่แต่ว่าไม้อย่างเฮา
พ่วงรถเอาพ่วงรถ
โอ้ อันนี้พันธุ์ยังไงนี่
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นหรือแก้วขมิ้น
หรือแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นนะครับบ่มัน
บอกง่ายๆแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
โอ้
โอ้ยสุกหอมคือการเฮ็ด
นี่แห้ง
หน่วยใหญ่เนาะ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดม่วงแพนเนาะ
เฮ็ดม่วง กิน
นี่เออแซ่บ
อ๋อของตาใหญ่
เอาใส่ถุง
ปลูกม่วงก็ได้กินแต่พี่น้อง โอ้ต้นไม้รุ่นใหม่ โอ้ได้ถุงหนึ่ง สองถุงเลย
โอ้โห ถึงมากอ่ะ
ไปแล้วพอแล้วพอแล้วว่าท่าน
สวนข้างบ้าน
นู่นวุ่นบ้านบ้านอยู่นู่น ปลูกไว้ข้างบ้าน
ดกหลายดกเป็นดอกหลายอยู่ตัว
อู้ต้นนี้คือดอกหลายแต่ ต้นนี้ดอกหลายแห้ง โอ้ โอ้ต้นนี้พันธุ์หยังคือสิดอกหลายแท้นี่
เดียวกัน
พันธุ์เดียวกัน
เขมิ้น
แต่จับนี่สิบ่เป็นโทษบ่
เดียวไป
แก้วขมิ้นเนาะ โอ้ย ดอกตอนซ่อนพี่น้อง ออนซ่อนดอกมัน ออนซ่อนดอก ม่วง ดกปีนี้ ดอกหลายแฮง กินบ่เบิดดอกนี่ ปะโท ปะโท มะม่วงปลูกใหม่ๆครับ บ่กี่ปีครับพี่น้อง อันนี้รุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่าๆอยู่ทางพุ้น ใกล้ๆทุ่งนาพุ้น เริ่มต้นแก่ไปแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันพี่น้องแค่นี้ครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ หวังมองได้หลายครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณหลายๆครับ พี่อย่าลืมกดไลค์นะครับเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ